ครับมื้อนี้เว้าเรื่องของพระสงฆ์อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมไปเห็น เจ้าคุณรูปหนึ่งท่านเทศน์ ก็จริงๆรูปนั้นผมก็ได้ได้เจอเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ช่วงนั้นคือสิแม่นมีตำแหน่งเป็นเลขาอยู่ แต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่า ระดับเจ้าคุณก็สูงขึ้น ถ้าพูดถึงว่าต่อไป อาจสิบ่มีผู้ใดอยากเป็นเจ้าอาวาสอีกแล้วนะครับ มันก็ คือ ฟังฟังเบิ่งนะครับ จากการติดตาม จากที่เพิ่นเทศน์ก็ดีจากที่เพิ่น ได้แสดงธรรมตามจุดต่างๆนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้พระองค์นี้เนี่ย ถือว่ามอง มองวงการศาสนานี่ คลาดเคลื่อนไปหลาย ถึงว่าอยู่ในระดับเจ้าคุณอย่างต่างๆก็ตามนะครับ บางทีก็อาจจะเป็น ชั้นปกครองหรือมั้งครับ การแสดงความคิดเห็นนะครับ ที่มองอยู่ในลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ มองว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นไปดำเนินการ เกี่ยวกับการที่จะไปตรวจสอบวัดต่างๆเนี่ย หรือวางกฎกติกาต่างๆเนี่ยมันเป็นการที่ญาติโยมไปก้าวก่ายวงการพระสงฆ์นะครับ จริงๆแล้ว ถ้ามองจริงๆอะครับ พระกับชาวพุทธ ประชาชนกับชาวพุทธนะครับ แต่มันก็มีผู้ที่บวชมาโดนๆในลักษณะจังสันมันสิมองลักษณะที่ว่า <laughs> ชาวบ้านก็บ่แม่นชาวพุทธเด้อ่ะ บางครั้งบางคราวก็บ่ได้ทำหน้าที่อีหยังนะครับ พระบางรูปก็เข้าใจไปว่าตัวเองต้องไปชี้นั่นชี้นี่นะครับทั้งๆที่ความรู้ก็แค่นิดเดียวนะครับ บ่มีหยังนะครับ เทศก็เข้าป่าเข้าดงไป บางคนก็บอกว่าจบประโยคแปดประโยคเก้าแต่บ่ได้พูดเรื่องธรรมะเท่าที่ควรนะครับ คือพวกนี้เสียของนะครับ คือผู้ธรรมะบ่ได้เพราะว่าบ่ได้เข้าใจปานใดแค่เรียนจบมาซื่อๆนะครับ เพราะเป็นระดับชั้นปกครองก็คือผู้ที่เรื่องอื่นแล้วครับทีนี้ ชาวบ้านผู้ที่เขาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือผู้ที่เขาเข้าวัดเนี่ย เขาต้องการนำธรรมะไปใส่ได้ครับ เรื่องบ้านๆเรื่องอย่างต่างๆนี่เห็นบ่บาง บางรูปบางองค์เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าความรู้ของตัวเองบ่มีนะครับเข้าใจว่าโอ้ประชาชนนี่คือสิฮู้เรื่องต่ำๆเอา จังสันจังสีเอาคำพื้นฐานของชาวบ้านมาเว้าถึงชาวบ้านก็ก็คุยกันอยู่แล้วนะครับ เขาต้องการ สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาก็คือ ธรรมะแก้ปัญหา ซึ่งปกติแล้ว มองว่า บ่มีการเทศเขาก็แก้ปัญหาของเขาบอกเขาก็แก้ปัญหาของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามองว่า ชาวบ้านก็เป็นชาวพุทธพระก็เป็นชาวพุทธ ส่วนใดในการที่จะเป็นจุดบกพร่อง ส่วนใดในการที่สมควรแก้ไขก็มาพูดมาคุยกัน แต่บางครั้งบางคราวพระบางรูปท่านก็อาจจะแสดงตัวเองเป็นเจ้ากี่เจ้าการคิดว่าตัวเองมีศีลมากกว่านะครับ บางคนบางท่านก็มักหมมอยู่ ผิดศีลก็อยู่ไปจังซั่นนะครับ แล้วก็อวดอ้างว่าตัวเองนี่ดีกว่าชาวบ้านเขา มันก็เลยการแก้ปัญหาต่างๆมันมันบ่ถึงจุดนะครับ จริงๆถ้าถ้าเฮาคำนึงถึงว่าศาสนาพุทธนี่พระพุทธองค์มอบหมายให้ อุบาสก ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา คือเจ้าบริษัททั้งสี่นี่ ดูแลศาสนาพระองค์ ดูแลคำสอน ดูแลพระธรรมดูแลพระวินัย ซึ่งพระก็มีหน้าที่ในการศึกษา ชาวบ้านก็มีหน้าที่ในการศึกษาคือกันนะครับต่างคนต่างศึกษาหาความรู้ ในการที่จะเรียนรู้คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ พระ ที่ ชาวบ้านสงสัยว่าประพฤติปฏิบัติผิด แล้วก็บางครั้งบางคราวก็ ทางคณะชั้นปกครองก็บ่ได้บ่ได้สนใจ มันจึงปรากฏเห็นว่า บางบ้านเนี่ยเขามาไล่เจ้าอาวาส เพราะเจ้าอาวาสสั่งสั่งความ สงสัยสั่งความเคลือบแคลงสงสัยให้แก่ชาวบ้านเขา ทั้งๆที่มีเจ้าคณะชั้นปกครองต่างๆดูแลอยู่แต่ว่าบุคคลเหล่านั้นก็เพิกเฉย บ่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเท่าที่ควรนะครับ โรงเรียนก็โรงเรียนไปบ่เกิดประโยชน์อิหยังนะครับ พระเหล่านั้นก็บางครั้งบางคราวก็เป็นเจ้าคณะชั้นปกครองก็เพื่อจะ รับกองบังสุกุลซื่อๆไป อันที่เป็นเป็นไปเพื่อระงับอธิกรณ์เนี่ยบ่ได้มีจิตสำนึกถึงในตัวนี้นะครับ แต่ก็มีบางจังหวัดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นี่ผมก็ยอมรับว่า เมื่อคณะสงฆ์มีปัญหา เมื่อชาวบ้านสงสัยในพฤติกรรมของพระเจ้าพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งท่านก็เข้าไปดำเนินการจัดการ นั่นคือใส่อำนาจหน้าที่ของท่านเพื่อจะปกป้อง เพื่อจะดูแลบุคคลของท่านคือพระสงฆ์เนี่ย มันก็อยู่แต่อำนาจของเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับ หรือเจ้าอาวาส เพื่อจะควบคุมดูแลพฤติกรรมของพระสงฆ์ เมื่อชาวบ้านส่วนใดส่วนหนึ่งเขาสงสัยในพฤติกรรม ท่านเหล่านี้ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับ เพื่อจะให้ ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย เขา หมดความสงสัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าพระผู้ที่ทำหน้าที่เนี่ย มันเป็นการส่งเสริมอย่างหนึ่งก็คือส่งเสริมบุคคลผู้ที่ไม่มีศรัทธาแล้วเนี่ยให้ศรัทธา ส่งเสริมบุคคลผู้ที่ศรัทธาแล้วให้ศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้ามันเกิดความสงสัยล่ะมันก็ทำลายศรัทธาผู้ที่บ่มีความสงสัยโอ้ผู้ที่บ่มีความศรัทธา ก็ยิ่งจะบ่ศรัทธามากขึ้น ไอ้ผู้ที่ศรัทธาก็ เสื่อมถอยลง ใน บริบทของพระเจ้าพระสงฆ์ ทั้งๆที่มีเจ้าคณะพระสังฆาธิการดูแลอยู่ เมื่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการบ่ได้สนใจ ในพฤติกรรมเหล่านั้นสร้างความสงสัย มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบางบ้านเนี่ยเขาบ่มีหม่องที่จะเพิง ก็ไปไล่พระเจ้าอาวาส ซึ่งผมว่าเจ้าคณะจังหวัดที่ปล่อยให้ชาวบ้าน เหตุเกิดจังซั่นเนี่ยโดยที่อาจจะบ่ได้ดูแลอย่างเลยเนี่ยผมว่าสมควรลาออกซะ ระดับเจ้าคณะตำบลระดับเจ้าคณะอำเภอระดับเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยขาดความรับผิดชอบ เพราะว่า ส่วนหนึ่ง ระดับเจ้าคณะพระสังฆาธิการเนี่ยต้องคำนึงถึงว่าเพื่อระงับอธิกรณ์นะครับ อธิกรณ์มันเกิดขึ้นระหว่างพระต่อพระ ระหว่างพระกับโยมเนี่ย มันเรื่องใดมันที่มันเกิดขึ้นแต่เราก็มาแก้ไขดีครับในฐานะที่มีชั้นปกครองอยู่ที่ต้องดูแลนะครับ อย่าเพิกเฉยนะครับ อย่าไปคิดว่าชาวบ้านเขาบ่ฮักพุทธศาสนาเลยครับเขาก็ฮักพุทธศาสนาคือกัน เขาก็เป็นชาวพุทธเขาก็ฮักศาสนาคือกัน เมื่อเขาฮักศาสนาเห็นว่าพฤติกรรมส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสงสัย เขาส่งข่าวไปยังเจ้าคณะชั้นปกครองเจ้าคณะชั้นปกครองก็ต้องเอาดูเอาใจใส่ดูแลนะครับ เอออาจจะบ่สนใจ อาจจะสนใจแต่เฉพาะรับกิจนิมนต์มันบ่แม่นนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่ง ที่เป็นภาระหน้าที่ในส่วนที่จะ เทศแสดงธรรมะแก่ ประชาชนอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อระงับอธิกรณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันถูกมันผิดมันเป็นจังไดก็เข้าไปปรับปรุงแก้ไข มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเพิกเฉยเจ้าคณะชั้นปกครองก็มีไว้ให้อย่างล่ะครับมันก็บ่เกิดประโยชน์ติครับ เพราะว่า ถ้าถ้าเรามองว่า ชาวบ้านเขาก็เป็นชาวพุทธเขาก็ฮักศาสนาคือกัน เมื่อเกิดความสงสัยเคลือบแคลงสงสัยท่านก็ไปปรับปรุงแก้ไขไปเบิ่งไปแยงว่ามันจริงหรือบ่ หรือท่านจะ หูหนาตาบอดไป กะท่านก็ไปอยู่ในป่าในเขาซะ อย่ามาเป็นเจ้าคณะชั้นปกครองเลยครับบ่เกิดประโยชน์นะครับ มีเกิดอธิกรณ์ต่างๆท่านก็ดูแลเอาใจใส่มาตรวจสอบเหมือนเจ้าคณะจังหวัดผมเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยทางคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์นี่ โอ้ใส่ได้นะครับ เพราะว่าท่านเอาใจใส่ ในความสงสัยของชาวบ้านบางครั้งบางคราวมันมีความสงสัย มันบ่ได้เกิดขึ้นทุกหม่องนะครับมันเป็นบางหม่อง ที่ชาวบ้านเกิดความสงสัยในพฤติกรรมของพระสงฆ์ ท่านในฐานะที่ดูแลพระสงฆ์อยู่ ให้ท่านเพิกเฉยมันกับ ตำแหน่งของท่านก็บ่เกิดประโยชน์อีหยังนะครับมีไว้เพื่อจะเกิดประโยชน์แก่ตัวของท่านเอง คือเพื่อรับบังสกุลเท่านั้น บ่ได้เป็นไปเพื่อจะไประงับอธิกรณ์บ่ได้เป็นไปเพื่อจะไปแก้ปัญหาต่างๆของคณะสงฆ์ กับชาวบ้าน คือพระสงฆ์ต่อพระสงฆ์มีอธิกรณ์กันหรือชาวบ้านกับพระสงฆ์มีอธิกรณ์กัน เมื่อเรื่องถึงถึงหูท่านท่านต้องแก้ไขนะครับ ดังนั้นการเป็นเจ้าคณะจังหวัดปกครองบ่เกิดประโยชน์นะครับ